สวัสดีครับ วันนี้ เรามาที่วัดสะแกอีกครั้งหนึ่ง วัดสะแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือวัดหลวงปู่ดู่ เรามาที่นี่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วในรอบหนึ่งเดือน เนื่องจากว่าครั้งแรกที่เรามาเนี่ยมาไหว้พระทำบุญปกตินะครับ ปรากฏว่า มาเจอคุณพี่คนหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่วัดเนี่ยเขา ดูแลแมวแมวจรเนี่ยนะครับ ที่ ท้องคลอดลูก พี่เขาก็เลยหากรง มา ให้น้องแมวเขาอยู่นะครับ ในช่วงที่กำลัง ท้องกำลังดูแลลูกๆเนี่ย แล้วก็พี่เขาก็หาซื้อทรายซื้ออาหารมา เท่าที่พี่เขาจะหามาได้ เพราะพี่เขาก็ไม่ได้มีกำลังอะไรมากมาย ทีนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราเอาอาหารกับทราย มาให้ แต่ว่าไม่ได้เจอพี่เขา เพราะว่าเรามาตอนค่ำมากๆแล้วเนี่ย มาถึง วันนี้ก็ประมาณสักทุ่มหนึ่ง เราก็เลยเอาทรายกับอาหาร มาวางไว้ แต่สิ่ง แต่ปัญหาที่เจอก็คือเรื่องของยุง นะเพราะว่าตอนค่ำเนี่ยยุงเยอะมากๆ แล้วก็
แต่ว่ายังไม่ได้มานอนกรงกันมีแค่แม่ลูกคอกนี้อยู่ นี่ไง
พี่เขาก็เอามุ้ง กันยุงนี่ให้ แต่ว่ามุ้งเนี่ยก็ ขาด นะครับเป็นรูใหญ่มาก
นี่ไงต้นน่าจะอาหารเราปะ
เราก็เลยพยายามที่จะมัด ตรงไหนที่เป็นรูเยอะๆเนี่ยเพื่อกันยุง แต่ว่ามันก็มัดได้เท่าที่ทำได้ เพราะว่า รูมันเยอะเหลือเกิน แล้วยุงมันเยอะมากๆ เยอะชนิดที่ว่าตอนที่เราเททรายเทน้ำให้ น้องแมวเนี่ย เราไม่สามารถหยุดนิ่งได้ต้องขยับตัวขยับขาสะบัดหัวสะบัดหน้า ขยับแขนอยู่ตลอดเวลา เพราะยุงมันเยอะมากๆนะฮะ ครั้งนี้เราเลยมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ซื้อซื้อมุ้งมานะเราซื้อมุ้งมา
เหลือไม่เยอะ
เพื่อเอามาแทนมุ้งเดิมเนี่ยที่มันขาดเนี่ยนะ
ประมาณ
อืม นะครับโอ้ น่ารักเชียวนะครับ อันนี้ พี่เขาบอกว่ากี่เดือนนะ กี่เดือนแล้วนะ
อะไร
คลอดเดือนหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้อะแต่ว่าอาหารเม็ดเหลือนิดเดียวเองอะต้น
เออ อาหารเม็ดเดี๋ยวเทใหม่เดี๋ยวเทเพิ่ม
ไม่ถุงเรามันเหลือไม่เยอะเลยอะ
อ๋อแต่ว่าเขาเทให้กับแมว
ใช่ก็นี่ไงเนี่ยของเรา
ทั่วไปด้วย อืม
เนี่ย เนี่ยอาหารเม็ดของเรา
อืม
คุณป้าเทให้ แล้วมันก็เหลือเนี่ยเนี่ย
แล้วกรงนี้ปล่อยไปไหนแล้วเนี่ย
น่าจะปล่อยออกแล้วค่อยเอามานอนกลางคืนละ
แต่ก่อน
ก็เหลือไม่เยอะ
กรงนี้ก็มีก็มีอีกตัวหนึ่งก็มี แม่แมวกับลูกแมวเหมือนกัน แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าพี่เขาปล่อยไปไว้ไหนนะเรายังไม่เจอพี่เขาเลย ไม่รู้วันนี้จะเจอหรือเปล่าครั้งก่อนมาก็ไม่เจอ
เจอแหละเพราะว่าจะต้องมามากางมุ้งให้
คราวนี้มีอะไรมาให้อีกเนี่ย
อันนี้มี ถุงขยะใส่ขี้แมว ให้พี่เขา แล้วก็จะมีไอ้ที่นอนส่วนใหญ่จะเป็นที่นอนแมว ที่นอนผ้าอ้อมอะไรเงี้ยให้เด็ก เนี่ย เนี่ยนี่ไงจะได้นุ่มๆเนี่ย เดี๋ยวจะปูให้แล้วก็จะเอาขนมให้ด้วยแล้วก็จะเป็นผ้าอ้อมที่นอนอ๋อแล้วก็จะเป็นมุ้ง มุ้งเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เรามามุ้งมันขาดแล้วมันกันยุงไม่ได้เราซื้อมุ้งมาสามอันมีห้าฟุต มีห้าฟุต หกฟุตแล้วก็อันเล็กตัวนี้น่าจะใส่ตัวนี้เพราะว่านั่นมันกรงใหญ่
ดูขนาดแล้วอันเล็กก็พอนะ
อันนี้สามจุดห้าซื้อมาสามอัน
สามจุดห้าก็พอนะ
เออแล้วก็เป็นพวกผ้าอ้อม ผ้าอ้อมที่เคยแบบคลอดสโนว์อ่ะ เดี๋ยวจะปูให้ใหม่
ทำอะไรเนี่ย
ป้อนนม
โอ้ยกินนม อาหารก็หมดแล้วเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเทเพิ่ม
อ่ะ อ่ะเทขนมให้ก่อน เทขนมให้ก่อน
ปูก่อนแม่
อ๋อ ปูก่อนเหรอ ถ้าปูเขาจะออกมาไหม
ไม่ให้ออกเลย
อุ้ยน่ารักจังเลย เหมือนสโนว์เลยตอนเนี้ยดูดิ
อ่ะหยุดกินก่อน
ทับทับไปเลยไม่ต้องเอาออกอันเก่าอ่ะเออ ระวังแม่ออกมา เขามาดูป่ะ คนไหนอ๋อต้น ต้องเทขนมก่อนให้แม่เขากิน
อืม
เอาเอา
ปูเลย อ่ะอันนี้เนี่ยกินกินกินอ่ะกินอ่ะกินอ่ะ
อ่ะ ระวังนะ
อันนี้นี่นี่นะนี่นะนี่นะ
ช่วยไหม อะไรล่ะ เทเลยเทเยอะๆเลย
มันไม่อยู่หรอก
อ่ะอ่ะ
ไปปูก่อน ปูก่อนเนี่ยโอ้ย
ทับไปเลยทับไปดึงออกมา เออทับไปเลยแล้วก็ออกมา
นะ
เออแล้วก็ออกมา เดี๋ยวออกมาออกมา
เดี๋ยว ไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปูก่อนปูก่อน
ว้าย
ตัวนี้ว่าไงที่อยู่ในคลิปอะใช่ไหม
รถไปรถไป
ป้าจะมากี่โมง
ไป
นี่จับแมวใส่กรง ไม่ออกหรอกลูกอยู่ข้างในแหละอยากออก อ่ะตัวนะ อ่ะ ไปวางเลย
ไม่นี่นี่นี่อ่ะกินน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 ี่อ่ะ
แม่กินละ ค่ะโอ๊ยแมวหล่น
น้องจะไปกินรถไปไป
เออต้นหลวงปู่มา
ไปเร็ว ว้าอย่าออก เข้าไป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 
ขาดเลยเนี่ยมุ้งมันขาด
ไหนมุ้งไหนขาวนี่เหรอ
อ่าใช่ มุ้งเก่าดูมันขาดก็เลยเอามุ้งใหม่มา
เหรอ
มุ้งว่า
ซื้อมุ้งใหม่มาให้แมวค่ะ
มุ้งเก่าที่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยว มีสองข้อ เตรียมเลี้ยงหลาน
แล้วอาทิตย์ที่แล้วมาก็เห็นมีอยู่ตอนนี้เขาไปไหนไม่รู้
มีคนขอหมดเลย
อ้าวเหรอ อ๋อ
มีชุดนี้ยังไม่มีใครมายังไม่มีใครขอ
ยังอาจจะยังเล็กอยู่
ตัวตัวแม่ที่ท้องอยู่ตอนค่ำเดี๋ยวก็มานอนใช่ไหม
ก็จับตอนเย็นจับเข้านอนหมด
อ๋อ
ก็เดี๋ยวจะให้มันนอนให้มันให้มันออกที่เดียว เพราะเมื่อก่อนเคยจะออกตามตะลงตะลาข้างบนไงแล้วพอใกล้จะออกก็จับ
ค่ะ
ประมาณนึงไม่เกิน
อืม
ได้เลยนะ
เออสามฟุตพอดีเลย
ทีเนี้ยมัน พวกนี้มันออกลูกเลี้ยง
คิดว่าฉันกดถ่ายกดถ่ายไปแล้วมัน stop
เลี้ยงลูกดีเลี้ยงสะอาด
ค่ะ
ออกลูกสวยๆดี
มีประมาณกี่ตัวคะ
แล้วแต่
แล้วแต่
สี่ห้าตัว
อ๋อ
ไอตัวนี้ออกไม่เกินไม่เกินสองตัว สองตัวสองตัวเดี๋ยวนี้ยังสี่ห้าตัวหกตัว
อืม
ออกที
อ๋อ
ยายยายเรียกมียาย นี่นี่ลูกของอีนี่อีกทีเดี๋ยวจะเลี้ยงอีเนี่ยแล้วแต่แต่ตัวเล็กๆนี่ออกมาเป็นจะเป็นสิบคอกแล้วมั้ง
อ๋อ ค่ะ โอ้
สิบกว่าคอกแล้วมั้ง
หนวดเล็กมา
ทีแรกมันมีพี่มันอะไรมันรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
ช่วงเป็นหวัดแมวไงตาย
อ๋อ
เมื่อเมื่อปลายปี
อ๋อเป็นหวัดแมวร้ายแรง
แต่ใช้ก็ซื้อพวกอาหารอาหารอาหารซองอ่ะที่เป็นกล่องของวีโออ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกยี่ห้ออะไร
ได้แล้ว ดีขึ้นกว่าเดิม
วีโอเขา
เออ นี่
ทิ้งตังค์ให้มั่งซื้อมั่งอะไรเองมั่งแล้วแต่
ค่ะโอ้ยดูขาหักขางอ
อืม
แต่ดีอย่างมันมันมันสะอาด มันไม่ค่อยสกปรก
ท้องอีกแล้วเหรอลูกฮะ
บางทีมันก็แกล้งเหมือนกันนะ แกล้งคนดู
แต่ว่าอันนี้เอาไว้ในกรงตลอดไหมคะตัว
ไว้ในกรงตลอดเลยเช้าก็จะมาปล่อย
อ๋อตอนนั้นหนูมาอาทิตย์ที่แล้วหนูเห็นมีอีกข้องหนึ่งมีอีกแม่หนึ่งคล้ายๆเหมือนกันเลย
คือเนาะคือคือตอนแรกเอาไว้กรงนี้ที่มันมีสองตัว แล้วทีเนี้ยไม่รู้ใครเปิดกรงพี่เนาะเขาก็เลยคาบลูกขึ้นไปต้นโพ
เอา
แล้วทีเนี้ยมีอยู่เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยน้องตัวเนี้ยมันตกมาจากต้นโพคือลูกเขาลูกเขา
ค่ะ
แล้วพี่ก็เลยลองเอามาใส่ให้ทองแต่ทองเขาก็เลยเลี้ยง
เออ อ๋อ
อันนี้น่าจะประมาณยี่สิบยี่สิบวันยี่สิบสองวันได้
อ๋อ
แต่สามตัวเนี้ยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าวันแล้วเพราะว่านับอยู่ใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่ถึงเดือนอ๋อ
ยังไม่ถึงเดือนเพราะว่าไม่ได้ให้ใครจอง
อ๋อแล้วมีคนมาเอาเรื่อยๆไหมคะพี่
มีคอกนั้นอ่ะอ่ารอดกับยายเนี่ยมันทั้งหมดรวมแล้วสิบสามตัวเขาไปหมดเลย แล้วเขาก็จะถ่ายรูปให้หลวงอาดู
อ๋อ
เออหลวงอาจะแชทเฟซไว้อย่างเดียว
อ๋อ
แล้วก็เขาก็จะส่งมาพัฒนาการนู่นนี่นั่น
อ๋อ
บางทีเขาก็อุ้มมาให้หลวงอาดู
อ๋อ
แล้วนี่พี่ก็เลยขอหลวงอาว่ามันร้อนมากหนูหลวงอาหนูเอาพัดลมมาเปิดได้ไหม แล้วหลวงอาบอกว่าได้ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครมาทำทานหรืออะไรก็
หนู
เดี๋ยวเราก็ไปใส่ปัจจัยเอาค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ
รอด แต่อันนี้ยังยังดีอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
เอาไว้เปลี่ยนถ้าถ้ามันขาด
มุ้งแล้วก็พวกผ้าอ้อมผ้าเช็ดเพราะว่าหนูก็เคยคลอดลูกแมวครั้งนึงแล้วก็เขาก็ทำหมันแล้วไม่ได้ใช้แล้วเลย
บางทีมันร้อนเนี่ยพี่สั่งไอ้นี่ไว้ สั่ง เงินเดือนวัดอะนะสั่ง ไอ้ที่มันเป็นรองเจลอะ
อ๋อ
เจลเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาส่งพี่พี่จะลองดูว่าเอ้ยน้องมันร้อนไงก็เลยแบบกลางวันอย่างเงี้ยกลางวันอย่างเงี้ยก็คือจะให้เขาไง
อ๋อ อ๋อแผ่นเจล ค่ะ
พี่ก็สงสัยว่าเอ๊ะใครมาเอาไอ้นี่วางไว้พี่ พี่ก็นึกว่าน้องอีกคนนึงเพราะว่าเขานัดนัดไว้ว่าเออทรายแมวหรืออะไรอย่างเงี้ยไง
<laughs> เออ
แล้วนี่เขามาหลังหลังเรา
อ๋อ
มาหลังเราพี่ก็เลยอ้าวไม่ใช่อีกคนนึงแน่เลย
<laughs> หรือพวกหนูมากันดึกวันนั้นอะมาค่ำอะเอาพี่เขาคงกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบ
อ๋อ ใช่ค่ะ พอหกโมงเนี่ยพี่ก็จะปิดแล้วก็น้องเอาน้องเข้าก็
ใช่ใช่พวกหนูมาหกโมงกว่า
ใช่จะเอาอาหารเปียก อาหารเปียกกับอาหารเม็ดอย่างละครึ่งให้เขาเพราะว่าเขาท้องเขาน่าจะกินเก่งเขาน่าจะหิวบ่อยเหมือนคนเลยประมาณนั้นน่ะพี่คิดอย่างนี้นะ
ยุง ยุงเยอะมาก ค่ะ แล้วพี่มีขาดอะไรอีกไหมคะ
ฮะมันก็
ก็
แต่หลงแต่หลงอาเพราะอาหารเม็ดอ่ะ มันคือว่ามันเยอะมันเยอะมันเยอะแล้วไง
อ๋อ
ตอนเนี้ยหลวงอาน่ะเขาซื้อ ซื้อด้วยทุนของตัวเองอ่ะ
ค่ะ
อาหารเปียก ทุกเดือน
อืมยุงเริ่มมาแล้ว
ใช่บางทีก็ถ้าหลวงอาบอกว่าถ้าน้องขอบริจาคอะไรก็บอกว่าอ่าอ่าบริบริจาคอาหารอาหารเปียกมามามั่งก็ได้
อ๋อ
น่ะเดี๋ยวพี่ก็เข้าพอแล้วพี่ก็เปิดพัดลมให้เขา
อาหารเม็ดมันยังมีอยู่ข้างในอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะลงอาจจะซื้ออาหารเม็ดตลอด จะติดไว้บางทีก็จะมีคนมาถวายเป็นแบบอย่างน้องเนี่ยก็มี
อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเม็ดใช่ไหมแต่อันนี้
ส่วนมากส่วนมากอ่ะคนที่จะมาเนี่ยคือจะเอาอาหารเม็ดมาตลอด
ค่ะ มาแล้วยุง
ยุงค่ะ บุญรอด
อ่ะ บุญรอดเหรอ
นายบุญรอด
โอ้ย อันนี้เขาท้องไหมคะ
ท้องค่ะ
อ๋อท้องทั้งแม่ทั้งลูก
ใช่ท้องทำไมทั้งลูกไม่เอาก็โยเลยน่ะแต่เราจะต้องอุ้มเขานะเขาจะเขาจะอิดออดไม่อยากเข้ากรง
เออแต่ก็แต่ก็เห็นเขามาอยู่ละแวกกงเหมือนเดิมเหมือนกันนะ
แต่เราจะต้องเอาเข้ากรงตลอด ใช่ ก็คือจะให้เขาเข้ากรงตลอดเพราะว่าเผื่อเวลาเขาคลอดไงไปเข้าที่อื่นแล้วเราหาไม่เจอมันก็จะตาย
อืมอ่า ใช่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 ค่ะ หนูก็มาครั้งแรกเออทำไมวัดไอ้คนพี่พี่ที่วัดทำไมดูแลน้องดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ที่แปรเขาก็ดูแลดีนะบางทีเขาก็ฉีดวัคซงวัคซีน
เดี๋ยวไว้หนูจะซื้ออาหารเปียกมาให้ละกัน
อ่าขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาบริจาคกรมมาหลวงอาเขาก็ดีเพราะว่าหลวงอาเขาก็มีแค่ไอ้รอดกับยาย
เออ
และตัวนี้มันอยู่ในโบสถ์เนี่ยเขาน้องก็ชอบอยู่บนโบสถ์แล้วก็
อ๋อ
เขาท้องแล้วตอนนั้นมันมีงานบวชอะก็เลยต้องเอาน้องลงมา
อ๋อ
แต่เขาอะจะเข้ากระบะทรายไม่เป็น
อ๋อถึงว่าไม่มีทราย
ใช่เขาก็เลยต้องให้เขาออก
ค่ะ
แต่เขาก็รู้เวลาของเขาเขาก็จะไม่ไม่เอื้อในนั้น
ถึง อ่า อ๋อถึงว่าแล้วแหละพี่เขาต้องก็คุยกันกับแฟนพี่เขาต้องรู้แหละว่าแบบเขาไม่เอื้องถึงไม่เอามาวางอ่ะ
ก็คือว่าถ้าไม่ไม่เอาไปวางอีกหนึ่งสาเหตุคือว่าเรากลัวแมวอ่ะเขาลูกแมวอ่ะเขายังเข้าไม่ได้ แล้วเขาจะไปกินเพราะว่าพี่เคยเจอ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ถาถามพี่คนนั้นเดี๋ยวพี่เคยเจอว่าน้องอ่ะเขาเข้าไปทรายมันหอมมาบางทีเขายังเข้าไปเป็นเขาก็
อ๋อไปกิน
ไปเลียไปกินอย่างเงี้ยแล้วนี้ท้องป่อ๋งเบ้อเร่อแล้วน้องเขาก็เสียตอนนี้แหละก็คอยดูว่าเวลาเวลาเท่าไหร่ถึงจะเอากระบะทรายเข้าไปได้
อ อ อ๋อ อ๋อ
เราจะต้องเอาเข้าไปแล้วรอดูว่าเขาคุยอ่ะเขาเขี่ยเขาคุยแปลว่าเขาไม่กินแล้ว
เออใช่ใช่ อืม
ตอนนี้เราจะเอาเข้าไปได้ แต่เมื่อแต่เมื่อกลางวันพี่ก็ลองดูนะแต่ก็มีตัวหนึ่งเริ่มคุยแต่ก็เอาเข้าทีละตัวแล้วก็จะสังเกตว่าเออน้องน้องดมนี่ดมเข้าไปดมใกล้ๆเราก็ต้องเข้าไปดูแล้วน้องดมหรือว่าน้องเลียทรายเข้าไปด้วย
อืม อืม อ่า โอเคค่ะหนูไม่รบกวนแล้วหนูเดี๋ยวหนูขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวหนู
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะโชคดีนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอให้พรหลวงปู่คุ้มครองขอบคุณค่ะ
สาธุคุณพี่ด้วยนะอุ้ย
สาธุค่ะ
คุณพี่ด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้าขอแค่อ่าขอให้พี่หายจากโรคหลายๆอย่าง
สาธุอนุโมทนาสาธุเหมือนกันค่ะ
ท้องผมเหมือนเขี้ยวเดี๋ยวเขา
ทำไมป้าก็ยังไม่มา มันหมดแล้วลูก เอาขนมไหม อ๋อ มันหมด โอ๊ย มันหมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว คุณแม่หมดแล้ว เอาตูดมาใส่ทำไมเนี่ยฮะ หมดละ หมดแล้วรีดจนแบบ ไป
ศาลาหลวงปู่ดู่ เป็นอาคารเรือนไม้ชั้นเดียว ยกพื้นสูง ภายในมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู่นั่งอยู่ในเรือนกระจก
เอติวินาคามัง
พื้นเป็นพื้นไม้ขัดมัน
มังเย นะ
ซึ่งสำหรับคนนั่งวีลแชร์ต้องยกขึ้นเท่านั้นนะคะ
ตยัญญาตวังติตะสังฆลังสิวิอายุวันโน จะโภคังวุติวาตะวัสสาจะในจีวติวิวันตุเต ตังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิสัพพะสิทธิวันตุเต
ทำเหมือนจัง นี่ทำเหมือนเนี่ยตัวท่านนั่งอยู่นั่น กดดิ กดได้เลย เดียวอยู่นี่ กดเลย
เตสังทีฆายุกามหาเตจามหาปัญญามหาโภคามหายสาปัญโยติตยัญญาตวะ
หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เป็นพระภิกษุผู้เชี่ยวชาญในด้านการสอนวิปัสสนากรรมฐานให้แก่ศิษย์ที่เข้าไปกราบไหว้ท่าน ท่านเป็นผู้รจนาหรือผู้ประพันธ์บทสวดมหาจักรพรรดิหรือบทสวดบูชาพระ เป็นบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล เชื่อว่าสามารถสวดเพื่อแผ่เมตตา เปลี่ยนภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวรเสริมบารมี และเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ ในทุกวันอาทิตย์จะมีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม รักษาศีล ภาวนา ตามปฏิปทาของหลวงปู่ดู่ มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากในแต่ละครั้ง
ระวังไม่
สำหรับผู้สูงอายุ คนนั่งวีลแชร์ก็สบายใจได้ เพราะที่วัดมีห้องน้ำผู้พิการไว้คอยบริการด้วยนะคะ
พอละ